ผู้ปกครองอย่ามัวเพลินกับการถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับพวงมาลัยต้องไปซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขา โอ้โห คุณครูอะไรฝึกสอนเนี่ย คุณมาโนช
คุณครูภาวินีศรีเมืองพร้อมด้วยคุณครู ศิวกรนิ่มน้อย ทุกการแสดงนะครับเด็กเป็นผู้เลือกเพลงนะครับไม่ใช่ครูเลือกนะครับ เด็กเลือกเพลงนะครับ
ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับ
อนุบาล3นะครับเตรียมพร้อมหลังเวทีนะครับอนุบาล3
เต้นดังๆจับมัน ได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC ไม่รู้ว่าทำไมเห็นรถใหญ่ลูกเต้นโชว์แล้ว ชูสามนิ้วเป็นแถวยืนเรียงกันยังกะแดนเซอร์
แหมผู้ปกครองมันกว่าเด็กอีก
ตรงสายตาให้พี่โชเฟอร์ เตรียมโดดเด้าโลดเด้อ
ได้นะครับผู้ปกครองหน้าเวทีไม่สงวนสิทธิ์ในการโยกย้าย
ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ
ผู้ปกครองเต็มที่เด็กๆก็เต็มที่อยู่แล้ว
มัน ได้ไหมครับ
แหมเด็กเห็นผู้ปกครองเต้นแล้วเต้นตามผู้ปกครอง เอ้า
ไม่รู้ว่าทำไมเห็นรถใหญ่ลูกเต้นรอแล้ว ชูสามนิ้วเป็นแถวยืนเรียงกันยังกะแดนเซอร์ รอรถใหญ่ผ่านมาตรงสายตาให้พี่โชเฟอร์ เตรียมโดดเด้าโลดเด้อ ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับ
เอ้าเอ้าเอ้าโอ้ผู้ปกครองมันนะ
บีบแตรเต้นดังๆจับมันได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC ขอสามชาหน่อยครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแตรเต้นดังๆจับมันได้ไหมครับถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC
สังเกตพื้นเวทีดูก็ได้นะครับว่าตรงไหนเต้นมันที่สุด พื้นเวทีก็จะกระเพื่อม โอ้โห
ครับ พี่ครับสามชาหน่อยครับ บีบแต่ให้เต้น